หากว่ามีไฟไหม้ป่า มันจะเผาผลาญพืชพันธุ์ ต้นไม้ที่ขวางทางอยู่เพื่อลุกลามต่อไป ยิ่งเผาผลาญเชื้อเพลิงเท่าไหร่ เปลวไฟยิ่งร้อนแรงเท่านั้น เฉกเช่นเดียวกับการประพฤติที่ไม่ดี มันจะร้อนแรง หากเรายิ่งเติมเชื้อฟืน ความโกรธ ความกังวล ความโลภ ความกลัว มันจะยิ่งร้อนแรงมากขึ้น หากเรายิ่งโหมกระพือใส่มัน ไฟแห่งความเกลียดชังจะอยู่ ไฟแห่งความละโมบจะอยู่ หากเรายังคงยึดติดกับเรื่องทางโลก หากคนเราจดจ่อแต่กับการได้มาซึ่งวัตถุ ยิ่งได้มามากเท่าไหร่ก็ยิ่งวุ่นวาย